ครับท่านผู้ชมครับเป็นอีกปีหนึ่งครับที่พร้อมพันธ์กุลภามาที่วัดกลางในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะฮะเพราะว่าจะมีลูกหลานของ เจ้าบ้านเจ้าเมืองที่เคยครองนครศรีโคตรบูรณ์ที่เคยปกครองจังหวัดนครพนมครับมารวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีบวงสรวงวิญญาณครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรพบุรุษที่เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองนครพนมมาเก่านะจะมีรูปมาอยู่ที่แท่นบูชานะครับซึ่งวันนี้ครับซึ่งตรงกับวันที่ 26 ตุลาคม 2556 นะฮะ และในวันนี้ครับมีคุณแม่ศรีพิมลสันติพิรมสูตรสุคนเดิมนะครับมาเป็นประธานในพิธีนะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธี ตามขั้นตอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นพิธีปฏิบัติโดยคุณ พี่อั๋นนะฮะที่เห็นอยู่ในภาพณเวลานี้จะเป็นผู้ประกอบพิธีนะครับในการประกอบพิธีบวงสรวงวิญญาณของบรรพบุรุษของจังหวัดนครพนมของเราครับ
จากศีลา โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เก็บมาแล้วเดี๋ยวมาปักที่กระถางธูปตอนนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะได้สวดเป็นเชิญอาหาร
ครับในขณะนี้ครับบรรดาลูกหลาน ท่านเจ้าเมืองนะครับก็ พร้อมใจกันมาปักธูปเพื่อเป็นการสักการะบูชานะครับและเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ ที่เราเห็นอยู่นั้นขณะนี้ก็คือทางท่านทนาย ณรงค์เชียตาครับซึ่งเป็นประธานชมรม นักพนมนครานุรักษ์นะฮะซึ่งท่านก็รักษาไอ้ตรงนี้ครับว่าให้ลูกหลานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งผมคิดว่าใน คราวต่อไปนี่
เอาเลยครับเชิญเลยครับปัก
ถ้าจะ
ธูปที่กระถางธูปนะครับ
อาศัยสิ่งเหล่านี้อย่างเดียวคงไม่พอนะฮะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของบรรดาพี่น้องชาวนครพนมซึ่งเป็นลูกหลานเนี่ยได้มาร่วมกันในการที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ครับเพราะว่าที่ท่านเห็นในเวลานี้คือบรรพบุรุษของคนนครพนมของเราครับที่ท่านได้สร้างบ้านสร้างเมืองท่านดูเอานะฮะนี่คือทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยท่านผู้เป็นสร้างบ้านสร้างเมืองรักษาบ้านรักษาเมืองไว้ให้พวกเรานะฮะ ท่านจะได้เห็นนะครับว่ามี รูปของท่านต่างๆครับที่พวกเราสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับซึ่งผมคิดว่าที่นครพนมนั้นที่นครพนมนั้นที่มีงานอย่างนี้ครับ
ขอเชิญทุกท่านตั้งอธิษฐานจิตอัญเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษของทุกท่านทุกตระกูลนะครับ นัมเตจันตลิเควิมาเน
ครับในขณะนี้ครับทางท่านอัชพล สุดสกุลซึ่งเป็นลูกหลาน
ทีเป รัเทจคาเม
ของเจ้าเมืองนครพนมของเรานะครับกำลังกล่าวคำ
ตลุวนะคหเน เคหะวตุมหิเขตเต
อาศิรวาทกำลังกล่าวคำ
ภุมมาจยันตุเทวา
กำลังประกอบพิธีในการ
ทะละทะละวิสเม
สักการะดวงวิญญาณของบรรพบุรุษครับ
โออายัมพทันตาธรรมะสวากาโลอายัมจังหวัดนครพนม ได้มา ชุมนุมพร้อมเพรียงกันในวันนี้ สกุลทุกสายสกุลในจังหวัดนครพนมได้มาชุมนุมพร้อมกันในวันนี้เพื่อการบวงสรวงสักการะต่อพระวิญญาณและวิญญาณของพระบุรุษแห่งศรีโคตรบุญเชื้อสายจังหวัดนครพนมทุกท่านทุกรุ่นทุกชั้นผู้รับทั้งหมด ข้าพเจ้าในหลวงอัจพลสู่สุคนนครพนมทายาทเชื้อสายศรีโคตรบุญรุ่นที่3ต้นสกุลทุกดวงพระวิญญาณและวิญญาณของทุกตระกูลให้ลงมารับเครื่องบวงสรวงสักการะ ทั้งหลายเชิญ ดวงเทพเทวาพระมหาราชาต้นสกุลดวงพระวิญญาณทั้งหลายได้โปรดลงมารับเครื่องบวงสรวงสักการะจากลูกหลานศรีโคตรบูรณ์ชาวจังหวัดนคร
ปู่
ครับหลังจากนั้นทางท่านรัชนีกรก็จะได้
แท้ศรีโคตรบุญหลวงและเหล่าบรรพบุรุษของลูกหลานยุคปัจจุบัน
กล่าวคำถวาย
ขออนุญาตอ่านเป็น
ซึ่งเป็นการสดุดีบรรพบุรุษของเรานะครับ
คำกรขับเสภานะคะ น้อมสักการเหล่าท่านปู่ผู้มีศักดิ์ด้วยใจพักต่อบรมปู่ศรีโคตร ตะบอง เหล่าลูกหลานเลนหลนขอสนอง วานข่าวประสงค์จาก อย่างพร้อมสักถวายปู่ย่าด้วยรู้คุณ ท่านโปรดดลให้ลูกหลานนักที่ นี้ เหลือล้นยิ่งหนัก หนา แม่อยู่ไกลอย่างไรก็ดันดน ใจสนมุ่งหน้ามาหา
ครับสำหรับลูกหลานที่มาลำ เพื่อเป็นการบูชาสักการะบรรพบุรุษในวันนี้ครับก็คือการรำศรีโคตบูรณ์จากบ้านหนองปลาดุกตำบลกุรุคุอำเภอเมืองนครพนมครับสวยงามมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆครับ สวยงามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับนี่คือลูกหลานจากบ้าน หนองปลาดุกครับตำบลกุรุคุอำเภอเมืองนครพนมครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะมีลูกหลานของเราลำตามมาเรื่อยๆครับเพื่อเป็นการสักการะบูชาบรรพบุรุษของเรานะครับ เอาพวกเราใครรู้ตัวว่าลำได้เชิญเลยนะครับต่อเลยนะคะ มาแล้วครับ มาแล้วครับลูกหลานของเจ้าเมืองเราเจ้าเมืองนครพนมเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์ สวยเลยนะครับนี่ลีลาไม่ได้แตกต่างสมัยเป็นสาวเลยนะเนี่ย คือลูกหลานนครพนมนะครับลำสวยยิ้มหน่อยนะคะ โอ้ภรรยาท่านนายกเทศมนตรีครับนี่ก็ลูกหลานนครพนมเหมือนกันครับในตระกูลของพ่อบ้านพ่อเมืองนะครับสวยงามผมไม่รู้ว่าใครสวยอย่างเลยนะครับลูกหลานเจ้าเมือง ครับนี่ก็เป็นลูกเป็นหลานของเจ้าเมืองของเรานะครับไม่รู้มาจากไหนบ้างมาจากหลายที่ ที่มีความสุขมากที่สุดในวันนี้คือคุณแม่ศรีพิมลนะเป็นอย่างไรคุณแม่ครับวันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปแม่ได้มีโอกาสมาทำบุญตรงนี้และมาสักการะบูชาวิญญาณองค์พระบุรุษเนี่ยครับ ครับคุณแม่ดีใจและปลื้มปิติใจครับ ท่านนายกเทศมนตรีครับท่านนิวัฒน์เจวริปัญญาครับท่านณรงค์ชัยตานะครับ ได้พามาคารวะคุณแม่ นะซึ่งเป็นต้นตระกูลของ ผู้ที่ครองนครพนมมาก่อนนะครับเจ้าเมืองมาก่อนนะฮะ ไม่นานไม่รู้จักครับที่เป็นประธานแล้วก็เป็น ต้นต่อในการคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับที่เห็นอยู่ในภาพคือคุณแม่ศรีพิมลสันติพิรมหรือว่าสุนสุคนนะครับที่เห็นอยู่ในเวลานี้และต่อมานะครับก็คือคุณแม่ พิสุทธิ์ยุนวิจิตรนะครับหรือว่าสุนสุคนและก็คุณแม่สงวนศรีนะครับ ครับในวันนี้ครับในฐานะที่คนนครพนมครองเมืองเนี่ยครับทางท่านพลตำรวจตรีธนพลบริบูรณ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรนครพนมก็มาพร้อมกับท่านผู้ในการอภิชาเจริญนามเดชากุลครับผู้ในการโรงเรียนท่าพนมลูกหลาน เมืองนครพนมนะครับก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วย วันนี้ทางคุณนายวิมลนะ เยียวริปัญญาภรรยาท่านนายกเทศมนตรีนี่ โอ้โหเต็มที่ปกติท่านเงียบๆนะวันนี้มาลำบวงสรวงบูชาบรรพบุรุษครับถือว่าเป็นการสักการะบูชา
และนี่คือคุณยายม้วนนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วยาย
79
ฮะ
79
79 ปีครับวันนี้ก็มาลำบวงสรวง ต่อหน้าบรรพบุรุษนะ
อ้าวควายถอดรองเท้าเข้าไปในนี้เหรอควายถอดรองเท้าไปในนี้
ครับพี่น้องจะมีความแตกต่างนะครับเรื่องผิวพรรณเรื่องความงามนี่นั่นนะฮะคือลูกหลานเจ้าเมืองตัวจริงนะ
ควายถอดรองเท้าไปในนี้
เดี๋ยวจะลองถามดูว่าลูกหลานเหล่านี้มาจากไหน นี่ไปถามหน่อยนะบอกมาจากกรุงเทพมหานครแต่ลูกหลานนครพนมครับนี่ลูกหลานเจ้าเมืองนะ และนี่ครับคุณพี่โมลีครับยศสุดท้ายนี่เวลา พันโทโมรีนะซึ่งเป็นลูกหลานนครพนมเหมือนกันครับเป็นใหญ่เป็นโตในยุคของทางท่านพลเอกมานะรัตนโกสินทร์นะฮะ นี่แหละครับคือผู้ที่เป็นต้นคิดเพื่อที่จะสืบทอดคุณงามความดีตรงนี้สู่บรรพบุรุษของเรานะครับน่าชื่นชมอย่างมากเลยนะครับนี่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้พวกเราได้ปฏิบัติตามครับ ครับสร้อยปโลหิตที่ลุงพร้อมได้มานี่คือคุณยายศรีเวยที่อยู่ในภาพเนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็นต้นตระกูลและเป็นคุณแม่ของคุณรัชนีกรที่ กล่าวคำ บวงสรวงแล้วก็กล่าวคำ เขาเรียกกล่าวคำสดุดีเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ ในคนนี้ที่ให้สร้อย ตำแหน่ง ปุโรหิตที่แขวนอยู่ในคอของท่านนะครับที่ให้ผมเลยนะครับเนี่ย นี่ก็คือบทลำหางนกยูงนะฮะโดยคุณป้าแต๋วเพื่อเป็นสักการะบูชาวิญญาณบรรพบุรุษนะฮะซึ่งลูกหลานของเราควรจะเป็นแบบอย่างอย่างดี
เอาขอเชิญที่หน้าโบสถ์
ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีสักการะด้วยพานพุ่มนะจากลูกหลานทั้งหมดเลยนะครับ
ขอเชิญที่หน้าโบสถ์เด้อแห่กฐินเอา10 โมงให้มันได้เข้าศาลา
ปิดพิธีงานไปตัดไมค์ก่อนได้ยังไงเล่า
เด้อ ครับ
สักการะบรรพบุรุษนี้เสร็จสิ้นลงขอทรงเสด็จ บรรพบุรุษทุกท่าน ด้วยคาถานี้ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปาทิโน เยตาวตาจามิตาโหตุทัตตันตุเทวตาคตา
ครับเจ๊นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหยิ่งใหญ่ผมคิดว่างานนี้นี่จะต้องได้รับการเผยแพร่เพราะอะไรครับเพราะว่าบรรพบุรุษเหล่านี้แหละครับท่านได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็นเข้าแลกบ้านเมืองเอาไว้ครับผ่านศึกเหนือเสือใต้จนมาเป็นนครพนมและพวกเราก็อยู่ในเมืองนครพนมอย่างมีความสุขจนจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดของประเทศไทยเพราะท่านเหล่านี้ต้องขอบคุณคุณแม่ศรีวิมลแล้วก็คณะที่ท่านได้จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาและลูกหลานชาวนครพนมตระกูลต่างๆทั้งหมดนะครับที่ได้มาทำกิจกรรมที่วัดกลางแห่งนี้เป็นประจำทุกปีครับ